Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz9 channel. Let's go, let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อเกม The Battle Cats นะครับ วันนี้เราจะมาลุยด่านสู่อนาคตบทที่ 2 กันนะ ชื่อด่านว่าอะไรนะ อะไรสักอย่างที่มันเกี่ยวกับกลอุบายเอเลี่ยนนะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ด่านเคนยานะ เล่นกันต่อไปยาวๆนะครับทุกคน คลิปนี้อาจจะถึง 20 นาทีเลยก็ได้นะ ไปลุยครับ ธาตุแดงมาอย่างนี้ก็เสร็จผมละสิ ผมมีแมวส่งของนะเว้ย ได้มาใหม่เลยนะ ไปลุยครับ อ้าว <laughs> ผมลืมเอาโวลีออก เอ้ย จริงๆไม่เอาออกก็ได้ เพราะว่าอันนี้มันด่านเอเลี่ยนเนาะ โอเค ผมเอามาถูกแล้วล่ะ ดูดิ มันเก่งจริงนะตัวนี้มันมีความโกงนิดๆนะครับ เล่นง่ายขึ้นเยอะเลยอะ เฮ้ย เห็นป่ะ ขนาดธาตุดำยังโดนแมวส่งของผมตบกระเด็นอะ แต่ว่าตัวมันบางนิดนึงนะครับ แต่ก็สู้ได้อยู่ เนี่ย เห็นป่ะ แล้วราคาไม่แพงครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะ แบบนี้เราต้องรอให้มันมีด่านที่มันมีมอนที่มันเป็นเบอร์ฮิมอสมานะครับ เราอาจจะสู้ได้อยู่ หรือไม่ผมก็ต้องอาจจะอัปเกรดน้องไข่ใบอื่นบ้างนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องไปตามเก็บศิลาก่อนเนาะโอเค ชนะไปครับกับด่านเคนยาได้อาหารแมวมา10กระป๋องนะ จะเก็บทันไหมเนี่ยวันที่16เนี่ย <laughs> ไม่ทันก็ต้องทันนะ อ่ะปะไปลุยกันต่อครับ แต่ถ้าไม่ทันก็ แต่มัน Uber 100% แล้วก็10ปีด้วยนะ เดี๋ยวแต่ยังไงอะไอตั๋ว10อันนะผมมีอยู่แล้วไง เดี๋ยวมารอดูในวันจริงนะครับ ณ วันที่16ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ ซาอุดิอาระเบีย ใช้พลังงาน 31 ก็ลุยกันได้นะแบบนี้ ขอดูแป๊บนะครับ ไปลุย ซาอุดิอาระเบีย ทำไมผมไม่เอาแมวที่สู้นั่นมาวะ ฮะ ทำไมผมไม่เอาแมวที่สู้เอเลี่ยนมา เอาจริงด่านนี้มันด่านเอเลี่ยนหรือเปล่าเนี่ย ทำไมรู้สึกว่าบางด่านมันไม่เห็นมีเอเลี่ยนเลยวะ ลองดูครับ ถ้ามันมีเอเลี่ยนเดี๋ยวเราค่อยดึงโวลิกลับมานะ แต่ตอนนี้ผมไม่เจอเอเลี่ยนเลยนะ ไปลุย ป้าบ นี่เป็นไงแคนแคน เห็นคุณพีพีบอกมาว่า พี่เอาออกไปเถอะ <laughs> แมวจี้กงอ่ะมัน เอ้า ที่ด่านนี้จะมี เอ๊ะแต่ว่าผมเชื่อว่าผมสู้ได้อยู่ แม้ว่าเราจะไม่มีตัว อาจจะไม่มีตัวสู้เอเลี่ยนนะครับ ดูดิเห็นไหม เจอแมวส่งของไปนะ ต้องส่งไปหลายๆตัวนะทุกคน มัน cooldown ปุ๊บเราก็กดปั๊บเลย <laughs> cooldown เสร็จปุ๊บเรากดเรียกใช้ปั๊บเลย เป็นไงล่ะโดนไป3ตุ้มตายไปเลยนะแมวเอเลี่ยน ไอ้แมวน้ำเอเลี่ยน ก็เรียบร้อยครับ ชนะไป อาหารแมว10กระป๋องมาอีกแล้วนะครับ ได้ไอเทมเร่งความเร็วด้วย เฮ้ย อะไรเมื่อกี้ผลไม้เลือดปลดล็อกครับ ด่านอียิปต์นะ ผมว่าผมต้องเอาแมวเอเลี่ยนมาลงอะ เอาไปเก็บก่อน ไฮยาบุสะดีกว่าปะ โวลิดีกว่า โวลิถูกกว่า ไปลุยเซตนี้น่าจะโอเคสำหรับ ในคลิปวันนี้นะครับ ไปลุยกันที่ด่านอียิปต์นะครับ ทุกคนลุย สฟิงเอเลี่ยน มีหงอนเรดาร์เลยนะ ใจคอไม่ดีเลยอย่างเงียบสิปล่อยมาสักตัวอย่างนี้แหละ เดี๋ยวพอมันมาใกล้ๆแล้วก็ค่อยส่งแมวส่งของไปครับ โจมตีพื้นที่ด้วยนะ เดี๋ยวดูนะ ฟึบ เห็นไหมหายไป3ตัวเลยอะ ปุ้ม มันดีมากนะครับ บางจังหวะอาจจะตีไม่โดนแต่ว่าถ้าโดนขึ้นมานี่คือบอกเลยว่า ฝั่งตรงข้ามนี่สาหัสอะ ถือว่าเป็นตัวที่ support ทีมได้ดีมากๆนะครับ ทั้ง damage นะครับ ทั้งอะไรก็แล้วแต่วิ่งเคลื่อนที่ไวด้วยนะ เติมทีมได้ทันนะครับ ทันเวลา ไปเลยโวลิ เจอเกตมอดเอเลี่ยนอีกแล้วนะ เรียบร้อยครับ ได้รับชัยชนะไป เย่ระดับด้อย <laughs> ได้สมบัติระดับด้อย ระดับด้อยมานะครับ ไปต่อกันที่ด่านซาฮาราครับ บอกเลยว่าใช้พลังงานน้อยแบบนี้เล่นได้ยาวๆนะ มีมาแต่งูเหรอ มางูก็งูครับ งูก็งูมา เจอธาตุแดงแล้วหนึ่งตัว แมวส่งของไปเลยลูก เห็นไหมเติมทีมไวมากนะเพราะน้องเขาวิ่งมานะครับเขาไม่ได้เดินมา เขาไม่ได้นอนมาด้วยนะแต่เขาวิ่งมา ดูดิเห็นป่ะทุ่มใส่ทีเดียวธาตุแดงปิวเลยครับ เก่งจริงๆเก่งจริงๆเก่งจริงๆนี่ให้ครับให้3คำเลย มีเอเลี่ยนครับ มีเอเลี่ยนจะยากสักนิดนึงนะ <laughs> เพราะว่าตบทีเดียวตายเลย2ทีก็ตายอ่ะมา ปุ้ม โวลิ เราเชื่อมั่นว่าอาจจะปกป้องแมวส่งของของเราได้ ได้ไหม ได้ไม่ได้ก็ต้องได้นะ เพราะว่าเราจะชนะไปด้วยกันครับ กระเด็นตบที เจไซบอกเรา ตุยเลย <laughs> นี่หมีเอเลี่ยนก็ถึกเหมือนกันนะ นี่ถ้าเอาฮายาบุสะมาก็น่าจะโจมตีแรงขึ้นกว่าอีกนิดนึงโอเคเรียบร้อยนะครับ ก็ชนะได้ไม่ยากอย่างน้อยๆเราก็ยังมีโวลิที่โจมตีเอเลี่ยนได้แล้วค่อนข้างจะโอเคต้องหา XP มาอัพ ประสบการณ์ให้น้องเวลอัพแล้วล่ะ ได้ไอเทมแมวมาอีกหนึ่ง ไม่ใช่สิได้ตัวแมวหนึ่งนะครับแล้วก็ได้ XP มาอีกนะครับ ไปต่อกันที่ด่านกาน่าจ้า ก็เตรียมใจไว้แล้วนะว่าเราจะ คือวันนี้ทั้งวันผมจะเล่นให้ถึงแหละแต่ว่าคลิปจะตัดแค่ตรงไหนแค่นั้นเองนะครับจะพยายามไปให้ถึงบอสแต่สุดท้ายนะซึ่งก็น่าจะเป็นเจวาคิลี่ร่าง2นั่นแหละนะตามที่รูป โปรไฟล์มันไอ้นั่นไว้นะครับ ก็เล่นตรงนู้นบ้างเล่นตรงนี้บ้างนะ วนไปครับไม่ได้เรียงตามลำดับอะไรเลย <laughs> เพราะว่าเราเล่นจักรวรรดิที่3จบเราสามารถปลดล็อกเล่นด่านอะไรก็ได้นะครับ ค่อยๆไล่เก็บไปแต่ตอนนี้ผมเล่นที่จักรวรรดิไม่ใช่ที่ด่านสู่อนาคตบทที่2อยู่นะครับ โอเคชนะแล้วด่านกาน่า ด่านต่อไปครับแอฟริกาใต้ อุ้ย ด่านนี้เป็นเมืองที่ถูกทำลายครับ มีตัวโหดๆไหมเนี่ย เอาแคนแคนไปตบสีแดงก่อนก็ได้นะ ฟุบนี่เรียบร้อย เอเลี่ยนจ้า หมาเอเลี่ยนนี่คือโดนส่งของสองทีตายเลย จะมีบอสเป็นแรดแดงครับ ต้องใส่ต้องโดนไอ แมว โยนของของเรากี่ทีไม่รู้นะ โดนโยนแมวดำใส่ ก็วิแรงอยู่นะ ชนะง่ายเลยแบบนี้ครับ ขอบคุณคุณแมวไททันแล้วก็อีกหลายคนนะที่แนะนำตัวนี้มานะครับ อัปเกรดแล้วรู้สึกว่าทีมเก่งขึ้นเยอะเลยนะ ต่อไปนะครับเรามาต่อกันที่ด่านอาร์เจนตินานะ ใช้พลังงาน 31 ครับ โลโก้นักบอลนะผู้จัดการนักบอล กันนะสร้างทัพแมวแป๊บนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยปล่อย แมวส่งของไป อย่างเงียบสิใจคอไม่ดีเลยไม่ใช่ตู้มาเป็นไอผัวเอเลี่ยนนะไม่เอา เอาธาตุดำนะครับ แมวส่งของรีบๆน้อย นั่นอ้าว <laughs> โดนเจ๊ไซบอกตบไปก่อนนะเมื่อกี้เรียบร้อย เอาเฮดิสไปก่อนดีกว่านะครับ อย่างน้อยๆยังมีตัว แทงให้เราหน่อย แล้วเดี๋ยวเราค่อยปล่อยโวลิหรือไม่ก็อิซานากิเพื่อที่จะ จิงโจ้ดำครับ ต้องหาตัวแทงก่อนนะ แล้วเป็นอะไรแมวขน ของนี่คือชอบไปยืนด้านหน้าเลยนะ <laughs> มันก็ตายไวสิแบบนี้ ไปค่อยๆครับ ไม่เป็นไร เป็นไงล่ะ เรียบร้อยเลย โดนป้อมแมวไปนะครับ ที่เราอัปเกรดมานะ ในระดับหนึ่งครับ ตอนนี้ก็ไล่เก็บของที่ด่านตำนานอยู่เหมือนกันนะ ไอ้พวกขนนก อิฐบล็อก เฟืองอะไรพวกนี้เพื่อที่จะเอามาอัปเกรด ป้อมปืนนะครับ ให้เราถึกขึ้นแล้วก็ยิงแรงขึ้นนะ เพื่อที่เราจะไปไฟท์ในด่านอนาคตต่อไปได้นะครับ มาลุยกันต่อกันที่ด่านเกาะอีสเตอร์นะครับ ได้ ผมว่าผมสู้ได้อยู่ แม้ว่าเราจะไม่ได้หยิบ เจฟิโอนี่มานะครับ ขอสร้างกองทัพแป๊บนึง โอเค พร้อมแล้วเราก็เตรียมตัวปล่อยแมวส่งของครับ เพื่อที่จะไปลุยนะ เทของแป๊บเดียวก็ไปอยู่กันแล้วนี่พวกนี้ บุ้ม อ้าวไอ้เพนกวินถึกกว่าที่คิดเว้ย ธาตุแดงมาแล้ว มันธาตุแดงธาตุขาวเลยอะ โอ้ เป็นไงล่ะ ต้านทานแมวส่งของเราไม่ได้ละสิ โจมตีแรงเกินนะ ตัวสีขาวมันทำไมมันนิ่งจังว่ามันอ๋อนี่ไงงับแล้วอุ๊บ พองับทีนึงก็ปลิวที เรียกคุณผีดีกว่า โห3ตัว เจอป้อมมาหน่อยมันต้องตุยบ้างแล้ว เรียบร้อยครับ ไม่ต้องปล่อยผีด้วยนะ ต้องขอบคุณแมวส่งของมากที่แบบ มาเติมได้ทันเวลาพอดี เธอมาได้ทันเวลาพอดีเลยทำให้ทีมเราเล่นเก่งขึ้นนะสู้ง่ายขึ้นครับ มาต่อกันที่ด่านมาชูบิชูครับ ก็ขอสร้างกองทัพแป๊บหนึ่งนะจระเข้มาแล้ว1ตัว2ตัวครับ3ตัว4ตัว5ตัว6ตัวไม่ใช่ละ เพนกวินมาก่อนนะ มันดีจริงๆทุกคน ไปอัปเกรดกันนะครับไข่101นะ ไข่ซินาบานะครับ101แล้วก็เก็บศิลา สีอะไรจำไม่ได้ละ2อันนะ อันละ6ชิ้นมั้งครับ อัปเกรดปุ๊บบอกเลยว่า เยี่ยม ช่วยได้เยอะมากๆนะโจมตีแรงมากครับ แต่ถามว่าไข่ได้จากไหนอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ผมได้มาจากไหนผมยังจำไม่ได้เลยอะ น่าจะมันน่าจะมีด่านอีเวนต์อะไรสักอย่างโผล่มาแล้วไปเก็บนะครับ ชนะไหมชนะไหม ต้องชนะแล้วไหมแบบนี้งานไงชัยชนะครับ เก็บสะสมอาหารแมวก่อนนะตอนนี้ <laughs> สุ่มไปแล้วไงได้อะไรนะ จำชื่อเจ๊คนนั้นไม่ได้แล้วอะ ที่เก่งกับ ไรธาตุอะศัตรูไร้ธาตุแล้วก็ โลเวอร์ใช่ไหม ผมจำได้ว่าแมวโลเวอร์ผมให้น้องคนหนึ่งเขาทำคลิปให้ดูอยู่นะ เป็นแมวหุ่นยนต์นะครับ รู้สึกว่าวันนี้ณวันที่ผมทำคลิปเนี่ย ด่านเปล่งแสงสีเขียวมาแล้วนะแสดงว่าผมสามารถไปเก็บผลไม้สีเขียวได้แล้วสิจะได้วิวัฒน์แมวเนิร์ดนะครับแมวแฮกเกอร์ให้เป็นร่าง3แต่ร่าง3เป็นชื่ออะไรผมไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันนะครับ ถ้าได้วิวัฒน์แล้วก็อาจจะได้เห็นกันในเร็วๆนี้นะเขาว่ากันว่ามันเก่งใช่ไหมครับเก่งในการโจมตีระยะไกลด้วย ก็ต้องมาดูกันอีกทีว่าเป็นยังไงนะครับยังไม่ได้กดอัปเกรดเลยเพราะว่ายังไม่ได้เล่นด่านสีเขียวเปล่งแสงเลยนะ นี่ขนาดเอาเจนานาโกะมานะครับยังฟาดไม่ติดคลีเลย ติดได้ยังไม่ติดอีก เหลือเลเวลนางน้อยเกินไปเราต้องอัพ พอติดคลีทีนี้คือสบายเลยนะครับอันนี้ด่านโคลอมเบียนะผมลืมพูด ตบมันนั่นแหละ ตอนนี้ผมยังไม่มีตัวตีเทพเลยนะในนี้นะครับ ต้องหาแบบพวก แลตำนานแลอะไรพวกนี้พวกแลพวกพิเศษอะไรพวกนี้ครับที่สามารถสู้กับเทพได้อะเพราะว่าบางด่านมันจำกัดแค่ใช้แมวพิเศษกับแมวแลในการสู้ไงใช่ไหม บางทีผมอาจจะต้องอัปเกรดแมวพวกนั้นบ้างนะเพื่อที่จะไปสู้ในด่านตำนานที่มัน จำกัด แรงของแมวแต่ละตัวได้นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ด่านจาไมกานะ อยู่เสฉวนเอเลี่ยนครับ เงียบ <laughs> โดนแมวส่งของ ทุ่มแมวใส่กระเด็นเลย แมวเอเลี่ยน2ตัวว่ะไปเลย โวลิ เราอยากวิวัฒนาให้เป็นร่าง3เหมือนกันนะแต่ว่าเราต้องหาของก่อน ร่าง3นายเท่มากเลยไม่ต่างกับร่าง2เท่าไหร่แต่ดูเท่เหมือนกัน ปุ่มนี่เอ้า <laughs> เมื่อกี้โดนไหมอ่ะมันโดนกระเด็นมันกระเด็นไปก่อนนะ แล้วโวลิโจมตีทีหลังอะถ้ามันโดนก็โอเคนะถ้าไม่โดนก็ไม่เป็นไร ขอโจมตีอีกรอบนึง บุ้มนี่ หายไป2ตัวเลยครับทีเดียว โวลินายโจมตีแรงมากเลยอะ ปุ้มนี่ไปอีกทีครับ เรียบร้อยชัยชนะอีกแล้วครับ น่าจะได้อีกด่านหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย เม็กซิโกนะครับ หมายถึงคลิปนี้นะครับ แต่เดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันใหม่ แต่วันนี้ทั้งวันผมว่าผมจะไปตามเก็บอาหารกระป๋องแมวอะ เพื่อที่จะสามารถเอามาสุ่มใน ตู้10ปีใช่ไหมครับ ที่กำลังจะเข้ามาในเร็วๆนี้นะเห็นหลายคนลงคลิปอยู่นะครับ หลายช่องเลยอะผมไปแอบส่องมาเหมือนกันนะเกมนี้ <laughs> มีเวลาแล้วก็ไปส่องนะครับ เม็กซิโก ธาตุแดงแบบนี้ก็สบายเราเลยอะ ไปเลยแม่ส่งของซุ่ม โยนใส่ 2-3 ทีก็คือเรียบร้อยอะ แรดแดงก็แรดแดงเหอะ ก่อนหน้านี้ทำเราเจ็บแสบมากเลยนะ งัดเฮดิสตุยไปหลายรอบเหมือนกันนะจำได้หมูป่าครับ ทีนี้เราต้องมาดูแล้วว่า แมวส่งของของเราจะโจมตีหมูป่ากี่ทีนะ แต่ตอนนี้ไปแล้ว2ตัว ป้อมไปก่อนเลยแล้วกัน เร็วแมวส่งของวิ่งมาเร็วๆ มาช่วยแสดงศักยานุภาพหน่อยว่านายเก่งขนาดไหน อย่าตุยโชว์นะเว้ย อุตส่าห์ชมมาตั้ง เกือบทั้งคลิปแล้วมั้ง โอเค ไปลุย เรียบร้อยครับทุกคนก็เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
สักวัน ฉันจะไปถึงตรงนั้นให้ได้ สักวัน ฉันจะทำให้ทุกคนได้รู้ สักวัน จะคว้าเอาสิ่งที่ฉันต้องการให้ดู แล้วทุกคนจะได้รู้ว่าฉันทำได้